สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่สืบเนื่องจากในตอนล่าสุด ที่ว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดก็จะมีเรื่องราวที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยได้เจอเข้ากับยามาโตะและในตอนนั้นยามาโตะก็ได้ประกาศนะว่า ต่อจากนี้ไปยามาโตะเธอนั้นจะขึ้นเรือแล้วก็ออกเดินเรือไปพร้อมกลุ่มหมวกฟางด้วย มันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะว่ายามาโตะเนี่ยตกลงแล้วว่าเธอนั้นจะเป็นสมาชิกใหม่กลุ่มหมวกฟางต่อจากจินเบที่เขานั้นเพิ่งจะเข้ากลุ่มหมวกฟางหรือไม่ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าในภาควาโนะก่อนหน้านี้ก็จะมีคำพูดที่ยามาโตะได้พูดกับลูฟี่นะว่าเขานั้นจะออกเดินทางกับลูฟี่ไปด้วย แล้วก็ในตอนล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นครั้งที่2แล้วนะฮะที่ยามาโตะนั้นบอกนะว่าจะขึ้นเรือกลุ่มหมวกฟาง แต่ว่าการพูดทั้งสองครั้งนี้ของยามาโตะไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งที่2เนี่ยมันก็ต่างยังไม่ได้รับการยืนยันจากลูฟี่ที่เป็นกัปตันเลยสักครั้ง เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถึงแม้ว่าในตอนนี้ยามาโตะเธอนั้นจะเป็นตัวเต็งแล้วก็มีโอกาสเป็นสมาชิกใหม่มากมายแค่ไหนก็ตามนะฮะแต่ว่าตราบใดที่ลูฟี่ที่เป็นกัปตันยังไม่ได้ยอมรับยามาโตะเป็นสมาชิกใหม่แล้วก็ยังไม่ได้อนุญาตเนี่ยมันก็ถือว่ายามาโตะนั้นยังไม่ใช่สมาชิกใหม่ของกลุ่มหมวกฟางอยู่ดีนะฮะ และที่สำคัญเนื้อหาในตอนนี้ก็จะมีตัวละครมากมายที่เป็นตัวเต็งที่พวกเขาเนี่ยอาจจะได้เป็นสมาชิกใหม่ของกลุ่มหมวกฟางเพราะว่าในตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวของทามะที่ก่อนหน้านี้นั้นได้มีการปูเรื่องราวนะว่าเอสเนี่ยเคยสัญญาไว้นะว่าเมื่อสักวันหนึ่งทามะได้กลายเป็นนินจาสาวที่ทรงเสน่ห์ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยในวันนั้นเอสนั้นจะพาทามะนั้นออกเรือไปด้วย มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าทามะเธอนั้นจะมีโอกาสที่จะได้เป็นลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางหรือไม่ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องในตอนปัจจุบันทามะนั้นก็ยังเป็นเด็กแล้วก็ยังไม่ได้เป็นนินจานะฮะมันก็เลยอาจจะมีโอกาสที่ว่าทามะอาจจะเป็นสมาชิกกลุ่มหมวกฟางคนที่.5นะฮะเหมือนกับวีวีที่เป็นสมาชิกกลุ่มหมวกฟางแต่ว่าไม่ได้อยู่บนเรือก็เป็นได้ และก็อีกหนึ่งคนที่เป็นตัวเต็งนั่นคือแครอทที่ตลอดมาแล้วก็เห็นนะว่าแครอทเนี่ยเธอนั้นมีเรื่องราวมากมายโลกกลุ่มหมวกฟางนะฮะบวกกับบุคลิกแล้วก็นิสัยของเธอเนี่ยที่ดูจะเข้ากับกลุ่มหมวกฟางได้ดีมากเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยเชียร์ตัวละครตัวนี้ขึ้นมานะว่าแครอทเนี่ยเธอนั้นจะมีโอกาสได้เป็นสมาชิกกลุ่มหมวกฟางคนต่อไปหรือไม่ และก็คนต่อมาที่น่าสนใจนั่นคือโมโมนุสเกะที่ในตอนนี้เขาได้ขึ้นเป็นโชกุนของประเทศวาโนะแต่ว่าในตอนก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่โมโมได้พูดกับสุนิชานะว่าเขานั้นจะยังไม่เปิดประเทศวาโนะซึ่งในตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเหตุผลนะว่าโมโมนุสเกะเนี่ยเขานั้นมีเหตุผลอะไรถึงได้ยังไม่เปิดประเทศ หรือว่าจริงๆแล้วโมโมนุสเกะเขาอาจจะมีความคิดที่อยากออกเดินเรือกับลูฟี่หรือเปล่า เพราะว่าเรื่องราวที่โมโมนุสเกะนั้นจะออกเดินเรือกับลูฟี่เนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงพอสมควรนะฮะ และเมื่อเราพูดมาจนถึงตอนนี้เราก็เห็นนะว่าในตอนนี้มีตัวละครหลายตัวมากที่เป็นตัวเต็งนะฮะที่พวกเขานั้นมีโอกาสจะได้เป็นสมาชิกใหม่ของกลุ่มหมวกฟางแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนต้นเรื่องเนี่ยลูฟี่ในกระดานพูดเอาไว้นะว่าเขาอยากจะได้ลูกเรือสัก10คนซึ่งถ้าเกิดว่าเราอิงตามคำพูดของลูฟี่เนี่ยนั่นก็จะหมายความว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นก็จะมีลูฟี่ที่เป็นกัปตันนะฮะบวกกับลูกเรืออีก10คนเป็น11คน ซึ่งจินเบที่เข้ามาล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นคนที่9ใช่ไหมฮะและนั่นก็เท่ากับว่าถ้าเกิดยามาโตะถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เขานั้นเป็นสมาชิกกลุ่มหมวกฟางมันจริงๆนะฮะนั่นก็เท่ากับว่าหลังจากนี้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็จะมีลูฟี่ที่เป็นกัปตันแล้วก็มีสมาชิกกลุ่มที่ครบ10คนตามที่ลูฟี่นั้นได้บอกไว้ในตอนแรก และนั่นก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเนื้อเรื่องไปตามนั้นนะฮะมันก็จะกลายเป็นว่ายามาโตะคือสมาชิกคนสุดท้ายของกลุ่มหมวกฟางซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้กลุ่มหมวกฟางนั้นก็จะไม่มีสมาชิกใหม่แล้วก็จะไม่มีลูกเรือคนใหม่ที่เข้ามาอีกแล้วนั่นเองนะฮะ และถ้าเกิดว่าเราดูจากเนื้อเรื่องในตอนนี้เนี่ยก่อนหลังจากนี้ที่ลูฟี่นั้นจะได้ไปนั้นก็จะเป็นเกาะคนยักษ์ซึ่งมันก็แน่นอนนะว่าคนยักษ์เนี่ยมีขนาดตัวที่ใหญ่เกินไปเกินกว่าเรือซันนี่ซึ่งนั่นก็หมายความว่าการไปที่เกาะคนยักษ์เนี่ยพวกลูฟี่เนี่ยก็จะมีโอกาสน้อยมากที่จะได้สมาชิกใหม่เพิ่ม และหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องเล่ายิ่งใหญ่มากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นการค้นหาโรพนิกีฟการไปยังราฟเทลเรื่องราวของอาวุธโบราณและก็สุดท้ายเนี่ยนั่นคือเรื่องราวการต่อสู้กับรัฐบาลโลก เพราะฉะนั้นเมื่อดูจากเรื่องราวพวกนี้มันก็จะมีโอกาสมากมายนะฮะที่กลุ่มหมวกฟางอาจจะได้เจอสมาชิกใหม่หรือว่าอาจจะได้เจอคนใหม่ๆมากกว่านี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ายามาโตะเขานั้นดันกลายเป็นสมาชิกคนสุดท้ายกลุ่มหมวกฟางขึ้นมาจริงๆนะฮะนั่นก็เท่ากับว่าหลังจากนี้เนี่ยต่อให้เจอคนมากมายแค่ไหนและดีแค่ไหนก็ตามกลุ่มหมวกฟางนั้นก็จะไม่มีโอกาสรับสมาชิกใหม่ต่อไปแล้ว ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าตัวละครตัวใหม่พวกนั้นนะฮะก็จะมีฐานะเป็นพันธมิตรหรือว่าเหล่ากองเรืออะไรพวกนี้แทน แต่ว่ามันก็จะมีจุดสังเกตอยู่นะว่าคำพูดที่ว่าลูฟี่นั้นบอกนะว่าเขาเนี่ยอยากจะได้ลูกเรือสัก10คนมันคือคำพูดที่ลูฟี่นั้นไม่ได้บอกนะว่าเขาเนี่ยจะต้องมีลูกเรือเพียงแค่10คนเท่านั้นซึ่งนั่นก็อาจจะหมายความว่าลูฟี่นะฮะหลังจากนี้อาจจะมีลูกเรือมากกว่า10คนก็เป็นได้ และก็อีกอย่างหนึ่งนั่นคือยามาโตะเนี่ยเขานั้นบอกนะว่าจะขึ้นเรือในฐานะโคสกิโอเด้งโดยที่โอเด้งก่อนหน้านี้ที่ขึ้นเรือโรเจอร์เนี่ยมันคือการที่โรเจอร์นั้นขอยืมตัวจำนวนข่าวนะฮะมันก็เลยอาจจะเป็นไปได้นะว่ายามาโตะอาจจะนับเป็นคนที่ขอเดินทางไปด้วยแต่ไม่ได้เป็นสมาชิกก็เป็นได้ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าลูฟี่เขานั้นไม่ได้จำกัดชัดเจนนะว่าเขาจะต้องมีสมาชิก10คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นหลังจบเนื้อหาภาควาโนะมันก็อาจจะมีเรื่องพีคอย่างเช่นลูฟี่ที่ตื่นขึ้นมานะฮะเขานั้นอาจจะปฏิเสธยามาโตะแล้วก็ไม่ยอมให้ขึ้นเรือหรือแม้กระทั่งลูฟี่เนี่ยอาจจะยอมให้ยามาโตะนั้นขึ้นเรือแล้วก็ในตอนนั้นมันอาจจะมีสมาชิกใหม่นอกจากยามาโตะอย่างเช่นพวกแครอทที่ขึ้นเรือมาด้วยหลังจากนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าดูจากสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวละครหลายตัวมากที่มีโอกาสขึ้นเรือกลุ่มหมวกฟาง และอาจจะยังมีเรื่องราวในอนาคตที่มันอาจจะมีตัวละครตัวใหม่ๆที่ปรากฏตัวออกมาและลูฟี่นั้นถูกใจมากขึ้นก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าลูฟี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเขานั้นถูกใจไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ทั้งนั้นขนาดบุ๊กที่เป็นโครงกระดูกหรือแม้กระทั่งเหล่าซอมบี้ที่เทเลบาร์กเนี่ยลูฟี่เนี่ยก็ยังชวนขึ้นเรือแล้วเป็นพวกมาแล้วนะฮะ หรือแม้กระทั่งนิโคโลบินที่เธอนั้นขอขึ้นเรือมาแล้วก็เดินทางไปด้วยเนี่ยจนถึงตอนนี้ก็กลายเป็นสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางไปแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลังจากนี้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะมีสมาชิกที่เกิน10คนขึ้นไปเนี่ยก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยใช่ไหมฮะ แต่ว่าสุดท้ายและเรื่องล่าสุดที่เราต้องลุ้นกันนั่นคือลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะยอมรับยามาโตะหรือว่าจาโนดะจะเล่นมุกด้วยกันให้ลูฟี่นะฮะไม่รับยามาโตะนั้นขึ้นเรือเรื่องราวพวกนี้แล้วคนต้องมารอลุ้นกัน โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ